สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้ผมครัวหยองเกมมิ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง aespa ขั้นนะ ทีนี้ผมไล่ซื้อหมดละ เออพอดีแอบซื้อไปสองอันนี้ละแล้วก็มาซื้อนี้ ต่อ มันเริ่มหมดเลยแล้วเราก็ไปที่ นี่ไงเราไปที่ประเทศเกาหลีเป็นสู่ติ๊กนิตันไง ติ๊กนิตันไงแต็กนิตันแล้วก็แต็กนิตันไงแล้วเราไปเลยไหมเอาเจอกูเปิดรอบหนึ่งทีแล้วเปิดรอบหนึ่งทีอีโก้นี่ไงให้มันดวงสวย เอาได้เกิดนะ เอาไปกูกดมุมนี้เลยสิบไงแล้วก็ทองเรียกทองของสักสิบอันโอ้โหทองอันเดียวพ่อมึงตายเปิดหมด Open All โอ้โห ยืดจริงชิบหายแล้วเพื่อน เอาไปอีกหนึ่งไง เยี่ยขอทองสักห้าหกอันดิโอ้ทองเดียวเจ๊งจังอ่ะ ดีเพื่อน มาอีกสิบนะ ไม่ทองเดียวหลายกันมาก โอ้มาคนที่เหลี่ยมมาอยู่หนึ่งสิบอันสุดท้ายเพื่อน ออก โอเคทองสองของกองสี่เหลี่ยมมาบึ้ม ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายของแท้นะ เอ้ย ไม่พอ โอเค โคสี่เหลี่ยมมาเลยเพื่อนมาเลยเออโอ้ได้สามเหลี่ยมอีกแล้ว เรื่องประเดิมกูอย่างนี้เลยไอ้สัส โอ้เจ๊งมาก เฮ้ยสี่เหลี่ยมมาสามว่ะ จะไปหนึ่งทีประโดมเออทองมา มาตัวละครไอ้เต้าโหล้มไอ้สัตว์เลย โอ้ เมื่อกี้ทองออกแล้วเพื่อน โอ้เงิน เนาะ อือ ขอบินเถอะขอใครก็ได้ตัวละคร บึ้งโอ้ ปืนไอ้สัตว์เจ๊งนี่เรา อะไรถือว่าไม่ได้ล่ม โอ้โห เยอะแอบเจ๊งอยู่หวาน อุ้ยเอาเจอกูกดยีเผือไงยีเผือกูขอทองสักสิบห้าอันโอ้โห ไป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  ก่อนได้ไหมอ่ะมาก่อนได้ไหมสี่เหลี่ยมโอ้หุ้ยหมวกสวยชุดเท่จัง สี่เหลี่ยมอ่ะโอ้โห ไป จบจบ เดี๋ยวเราลุ้นนะคืออันที่เปิดห้าอันน่ะเป็นสามอันน่ะได้ล่มนะ มาอันนี้ขอทองแล้วก็ขอแบบแบบโอ้ ร้อยห้าสิบว่าอะไรไอ้เหี้ย อะไรสัตว์ไอ้เดี๋ยวเพื่อน เรามา ดูกันว่าเราจะแลกอะไรนะเพื่อน มันแลกตรงไหนวะ โอเคสร้างพิเศษ เอาใครดี วินเทอร์คาริน่า อุ้ยคนนี้สวยป่ะสวยจังเลย วินก็สวย หนึ่งหนึ่งก็เฮ้ น้องบิทเทอร์โอ้โห สมมา โอเคโอเคก็ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ สุด รวมๆเจ๊ง